วัคคิโชติ ธนัง สรีระมะกะตัง นิพพานะปัจจโย โหตุ เม นิจจัง ก็ขอจิตวิญญาณของแม่อุ้ยผัน พงษ์ดา ไปรับผละบุญกุศลทั้งหลาย อดีตบรรดาลูกเต้าเหล่าหลานเหลนโหลนได้กระทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวาระสุดท้ายวันนี้ หากแม้นว่าจิตวิญญาณของแม่อุ้ยผันนั้นบ่สามารถที่มารับรู้ยังผละบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ได้ ก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ อันมีพระธาตุเจ้าสบฝาง แม่น้ำตาปี สวีแรงใจ พระเจ้าพรหมมหาราชจงดลบันดาลอภิบาลผละบุญกุศลทั้งหลายนี้ไปจุจอดรอดจิตวิญญาณของแม่อุ้ยผัน พงษ์ดาครับผม
ไอ้ดำขึ้นมาซ้ำ
ปี้ เนี่ย
อะไรหย่อนลงมา อุ้ย เป็นไม้ที่เขายิง
อุ้ย อุ้ย ควันสี
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
ไปเห่ากับไฟ
ไอ้ที่แบบนี้
เห่ากับ ไอ้หมากซูมกล้องหน่อยก็ได้
ไอ้ชอบไอ้ดำอ่ะ ไอ้ชอบไอ้ดำอ่ะ มันจะระเบิดบุ้ม
ครับ ก็ขอขอบคุณกับบรรดาญาติวงศาพี่น้องแถมครั้งหนึ่งนะครับ ในนามเจ้าภาพก็ขอสุมาอภัยเด้อครับ ในการต้อนรับขับสู้กับบรรดาญาติวงศาพี่น้อง บอกว่าในด้านอาหารการกินก็ดี ที่อยู่ที่พักอาศัยก็ดี บางครั้งนะครับ เข้ามาก่อนแก๋ง แก๋งมาลุน เข้าบ่เต๊าบ่ตันกัน ก็ขอสุมาอภัยเด้อครับ และผมในนามโฆษกก็ขอสุมา